ผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับพบกับผมบัวเธอเนาะวันนี้ผมจะมาสอนรับรองเท้าฟรีนะฮะซึ่งเป็น layer code อันใหม่เนาะซึ่งมาในหมวดหมู่ใหม่เนาะก็ไม่คิดว่ามันจะมานะ เพราะว่าผมก็คิดมาตลอดนะฮะหลังจากที่ว่ามี Bloxy Award เนี่ย ผมคิดว่าเนี่ย รองเท้าเนี่ยมันต้องมาแน่ๆสุดท้ายมันก็มานะฮะก็เรามาดูวิธีการรับกันเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราเข้ามาตรงโค้ดนี้เนาะ คุณจะเห็นคำว่า เลื่อนมาเนี่ยคุณจะเห็นคำว่า short shirt ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกดเข้าไปเลยนะฮะ นี่ เราจะเห็นรองเท้าฟรีเนาะซึ่งเป็น Roblox Sneaker Gray เนาะก็กดรับไปเลยนะฮะ ซึ่งของชิ้นเนี้ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เนาะหรือว่าทุกคนก็หาในอวตารได้นะฮะ ในโทรศัพท์หรือคอมมีนะฮะ ก็ วิธีการรับก็มีเพียงเท่านี้แหละเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย